สวัสดีครับ European Used Car Thailand นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเช็คให้ชัวร์กันอีกแล้ว กับเจ้า Mercedes-Benz W204 C200 คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถผมใช้เองครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลัง สเกิร์ตข้างนะครับ หรือเรียกง่ายๆคือเรียก part มันนะครับ เปลี่ยนเป็นของ AMG แท้นะครับคันนี้ แล้วก็ได้เปลี่ยนล้อแม็กเป็นของ AMG ST3 New นะครับ ลายนี้เรียกว่า AMG ST3 New นะครับ ขอบ 18 อันนี้ก็เปลี่ยนมาหมดเลยนะครับ ยางใหม่ 4 เส้น เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าผมทำอะไรกันบ้างนะครับ ทั้งก่อนส่งมอบและที่ผมได้ทำมาตลอดที่ผมใช้งานมันมา คันนี้ครับ อันนี้ก่อนส่งมอบนะครับ ผมได้เปลี่ยนเฟือง Advance นะครับ คู่ไอ้กลมๆข้างหน้าเนี่ยครับ2ตัวที่หมุนตามโซ่นะครับ เรียกว่าเฟือง Advance หรือว่าเฟือง camshaft เนี่ยนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าแล้ว ซึ่งรุ่นนี้หรือเครื่องรหัส M271 Evo ตัวนี้นะครับ เป็นกันทุกคันเลยนะครับ จะเป็นช้าจะเป็นเร็วเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องเจอ อันนี้ก่อนส่งมอบผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนให้เลยดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาตัวนี้แล้ว แล้วก็ตอนที่เปิดเปลี่ยนเจ้าเฟือง Advance มานะครับ ก็เจอเรียกว่าวาล์วน้ำที่มันเริ่มเสื่อมเนี่ยผมบอกช่างว่าเปลี่ยนเลย เจออะไรที่มันไม่ค่อยจะดีแล้วก็เปลี่ยนไปให้หมดเลยนะครับ ก็ถ่ายของเหลวให้ต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เรียบร้อยหมดฮะ เปลี่ยนกรองเครื่องนะครับ เรียบร้อยครับ ก็หลายๆอย่างนี่นะครับ ผมก็จะมีนี่ครับจุดที่เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไปนะครับ นี่ตัววาล์วน้ำคือตัวนี้ฮะ ก็คือตัวที่เนี่ยสภาพมันเริ่มไม่ดีแล้วเปลี่ยนไปเรียบร้อยครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถผมเองหรือว่าจะเป็นรถที่ผมทำขายเนี่ยก็ใช้เกรดเดียวกันนี่นะครับ ตัว Mercedes-Benz เนี่ยครับน้ำมันที่ อันนี้คือสภาพตอนที่ผมใช้งานมันนะครับ ก็ทำสีใหม่นะครับ นกแก้วเต็มระบบเลยเนื่องจากผมเห็นเบนซ์รุ่นใหม่เนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ยสีดำเขาฉ่ำเงาแวบเลยผมก็เลยไปเอาเบอร์สีของเบนซ์ตัวรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ มาทำการลงสีรถผมครับ เป็นนกแก้วเต็มระบบเลยนะครับ เฉพาะค่าทำสีไปตอนนั้นมีประมาณน่าจะรวมๆ 80,000 นะครับ แล้วก็นี่ครับได้ทำการเคลือบแก้วนะครับ ลงน้ำยาเคลือบแก้ว ออกมาจึงเงาฉ่ำมากเลยครับพอลงน้ำยาไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ คันนี้ผมตั้งใจทำไว้ใช้งานเองจริงๆนะครับ แต่ที่ขายไปเนื่องจากผมไม่มีเวลาได้ขับมาเลยจอดซะส่วนมากก็เสียดายรถนะครับ ก็เลยตัดสินใจได้ขายออกไปนะครับนี่สภาพหลังจากที่เคลือบแล้วนะครับ เงาจริงๆครับ นี่คันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนช่วงล่างด้วยนะครับเปลี่ยนโช้คใหม่4ต้นเลยครับ เบิกใหม่ของ S-Drive นะครับ เป็นตัว S-Drive Euro สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ปรับความหนืดได้ ก็ได้เปลี่ยนเหล็กกันโคลงไปด้วยเลยกับในเซตนี้นะครับ ก็มาทำการ ยกขึ้นมาเช็ค อันนี้เรียกว่า weight cornering นะครับการที่กระจายน้ำหนักออกไปผมกระจายน้ำหนักออกไปล้อละ25 25 25 25เพื่อให้กระจายน้ำแรงออกไปได้ดีที่สุดนะครับหน้าหลัง ก็เป็นสูตรของทางร้านนะครับเขาบอกทำลงสนามเนี่ยก็จะใช้สูตรนี้ก็กระจายน้ำหนักลงไปเพื่อ ให้ balance รถที่ดีที่สุดนะครับ เอามาตั้งศูนย์ต่อที่สนามเป้าศูนย์ล้อครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บภาพนะครับตอนที่ผมใช้งานก็เอามาเก็บภาพสวยๆมาให้ชมกันครับ นี่ก็เป็นสภาพก่อนส่งมอบนะครับตอนนี้ ผมก็ได้เนี่ยซื้อตัวแปะปุ่มที่มันลอกๆนะครับก็ซื้อ มาแปะให้นะครับก็ดูสวยดีนะครับตัวสีเงินเงินตัดกับสีดำครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมค่อนข้างจะรักเลยนะครับ ก็ทุกอย่างทำไป ก่อนส่งมอบแล้วก็ ตอนที่ผมทำไปช่วงที่ผมใช้งานมาเนี่ยรวมๆ 400,000 กว่าบาทเลยนะครับ ใครที่ใช้รถผมไปคันนี้ผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นผู้โชคดีหน่อยนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะรักมันแล้วก็ดูแลมันเต็มที่จริงๆครับ แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นรถผมหรือว่ารถที่ผมทำขายเนี่ยคุณภาพเดียวกันนะครับ ผมเช็คให้ชัวร์ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มาทำการ recheck นะครับระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ารถทุกคันที่ผมบอกมันเป็นรถมือสองจะมีจุดบกพร่องของมันเล็กๆน้อยๆมันอาจจะมีอยู่บ้างนะครับ ก็อยู่ที่สภาพปีรถที่มันจะลึกมากหรือว่าถ้ามันเก่ามากจริงๆมันอาจจะมีความบกพร่องอยู่แล้วครับ คันนี้รถมันยังปีใหม่อยู่เขายังไม่ค่อยเจออะไรนะครับ ก็ หวังว่าทุกท่านที่ติดตามดูผมจะแนะนำนะครับว่าหลายๆท่านที่ผมจะดูรถได้ทางช่องทางไหนเนี่ยลองกดดูที่ชุมชนนะครับตรงชุมชนใน YouTube หรือว่าดูใน Facebook ก็ได้นะครับ European Used Car Thailand นะครับก็จะมีรายละเอียดในการ ลงรถเข้าใหม่ให้ดูนะครับว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้างนะครับ จะได้ไม่พลาดหลาย ๆ ท่านโทรหาผมว่าเอ้าทำไมเจอเช็คให้ชัวร์อีกแล้ว เช็คให้ชัวร์อีกแล้ว มีตรงชุมชนนะครับ ผมจะลงรถเข้าใหม่เพราะว่ายังไม่ทันถ่ายรีวิวเลยส่วนมากลูกค้าที่รออยู่ก็จะติดจองกันหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุก ๆ ท่านที่เชื่อมั่นใน European Used Car Thailand นะครับ หลาย ๆ ท่านคือไม่มาดูรถกันแล้วครับ ตอนนี้คือเห็นรูปกลายเป็นว่ากลัวซื้อไม่ทันก็มั่นใจเชื่อใจจองกันเลย ก็ติดตามได้ทางชุมชนนะครับ หรือติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับ จะมีลงรูปมาให้ดูนะครับ ช่องทาง Facebook ก็ European Used Car Thailand เช่นกันนะครับ สามารถกดติดตามได้ทางทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับ สำหรับรถเข้าใหม่ นี่นะครับ มาดูกันต่อที่คันนี้นะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์ข้างหน้าคานหน้าแล้วก็แก้มเนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับ สีเดิมหมดนะครับ ตอนทำสีทั้งคันเนี่ยผมพยายามเน้นย้ำกับช่างนะครับว่า ตามซอกตะเข็บตาม น็อตต่างๆเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญในการที่สำหรับลูกค้าที่เลือกดูรถเลยครับ คันนี้เนี่ยที่มีการแกะไปก็คือมีฝากระโปรงหน้านะครับ ที่มันเป็นความจำเป็นที่ต้องแกะออกไป นี่นะครับสภาพห้องเครื่องก่อนส่งมอบก็ได้ทำการเคลือบให้นะครับ รถทุกคันผมจะไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับ เนื่องจากสายไฟกล่อง ECU อะไรตรงนั้นมันหลาย ๆ อย่างที่อาจจะทำให้มัน มีปัญหาได้นะครับ ผมก็จะทำการเคลือบแล้วก็ทำความสะอาดเท่าที่ทำได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามที่เสียสละเวลามาชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดมีรถเข้าใหม่แจ้งเตือนนะครับ วันนี้คงต้องลากันไปแล้ว สวัสดีครับ